เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะให้ท่านนวัฒน์ กุลบากนะคะผู้เชี่ยวชาญทางพาณิชย์จากประเทศลาวนะคะมาอภิปรายนำเสนอต่อไปรบกวนให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมณวัฒน์ บุญบากนะครับพูดไทยชัดไหมครับ ฟังได้ไม่ต้องใช้ล่ามนะครับก่อนอื่นขออนุญาตนิดนึงนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันชาติลาวขออนุญาตให้ท่านทุกท่านยืนให้เกียรตินะครับในวันชาติวันลาววันนี้นะครับ
รบกวนด้วยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือเพื่อให้เกียรติกับประเทศลาวครับ ครับขอบใจหลายๆขอบคุณครับเดี๋ยวผมเล่าไปคร่าวๆก่อนละกันนะครับสปป.ลาวเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดนะครับประเทศไทยที่สุดเลยนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ นะครับที่ตั้งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า5ประเทศล้อมรอบประเทศลาวเลยถ้าเราดูจากแผนที่เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมี9แขวงนะครับที่ติดกับ12จังหวัดของประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ ก็ไม่ใหญ่ไม่โตมากนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยของในประเทศลาวเนี่ย มันคือในเรื่องของการสื่อสารกับคนไทยนะครับสิ่งที่ผมเลือกไปทำธุรกิจที่ลาวมาประมาณ10 กว่าปีนะครับแล้วก็ได้เข้ามาในเรื่องของการลงทุนอะไรตรงเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราตัดสินใจไปทำที่ลาวประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับผมเอาในเรื่องของโครงการลงทุนนะครับ10 อันดับแรกเลยนะครับสไลด์ต่อไปเลยฮะ10 อันดับแรกที่มีมูลค่านะครับ ของเดิมเนี่ยประเทศไทยครองแชมป์มายาวนานมากนะครับแต่พอประเทศจีนเนี่ยเข้ามาเนี่ยโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือรถไฟนะอย่างที่เราทราบกันฉะนั้นแซงไทยเยอะมากดูมูลค่าคนละเรื่องนะครับแต่ประเทศไทยก็ยังครองแชมป์นะครับรองลงมาก็จะเป็นเวียดนามเกาหลีใต้ฝรั่งเศสตามลงมานะครับ เข้าสู่สไลด์ต่อไปเลยครับ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญนะครับในการนำเข้าก็ยังเป็นประเทศไทยอยู่นะครับอย่างเมื่อตอนเช้าที่เราได้ฟังท่านวิทยากรท่านหนึ่งนะครับท่านได้พูดไปละในเรื่องของไทยกับลาวยังคงเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับประเทศจีนนะครับเวียดนามญี่ปุ่นรองลงมานะครับตัวนี้เป็นประเทศที่ลาวนำเข้าสินค้านะครับ ตัวต่อมาเป็นประเทศที่ลาวส่งออกไปนะครับเหมือนกันนะครับสไลด์ต่อไปเลยนะฮะ ลาวส่งออกไปเนี่ยก็คือประเทศไทยเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับแล้วก็จีนเวียดนามเราจะอยู่ไล่ๆประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าเรากับประเทศลาวเนี่ย มูลค่าการค้าขายกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าเยอะกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นปัจจัยหลักสำคัญก็คือในเรื่องของภาษาจริงๆนะครับภาษาส่วนในเรื่องของวัฒนธรรมธรรมเนียมก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับขอผ่านสไลด์ต่อไปเลยครับ สินค้าส่งออกที่สำคัญของลาวก็จะเป็นไฟฟ้าแร่อัญมณีต่างๆนะครับที่เรารู้แล้วก็ชิ้นส่วนนะเขามีโรงงานของชิ้นส่วนกล้องบันทึกภาพด้วยนะครับในการส่งออกแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับอย่างที่เรารู้นะครับโรงงานเบียร์ลาวนะครับเป็นโรงงานหลักนะครับที่อยู่ที่ประเทศลาวก็จะส่งพวกเครื่องดื่มชูกำลังออกไปต่างประเทศเบียร์ลาวได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับแล้วก็พวกเครื่องนุ่งห่ม ต่อมาเป็นสินค้านำเข้านะครับสินค้านำเข้าก็พวกรถยนต์แต่รถยนต์ตอนนี้น้อยลงส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถจักรยานยนต์รถไถนาฉะนั้นถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก accessory อะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ย ก็อาจจะแพ้จีนลงมานิดนึงก็ตอนนี้เนี่ยจีนเขาบุกตลาดเยอะมากนะครับแต่ของไทยเราเนี่ยถ้าเป็น Made in Thailand ในเรื่องของคุณภาพเรายังเป็นที่หนึ่งแล้วก็น้ำมันดีเซลอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเนื่องจากประเทศเขากำลังพัฒนานะครับแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคสไลด์ต่อไปเลยครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของปัจจัยการได้เปรียบทางการลงทุนผมจะแยกเป็นทั้งหมดเนี่ย4ข้อด้วยกันก็คือ1ในเรื่องของที่ตั้งนะครับอย่างที่บอกว่าลาวอยู่ในศูนย์กลางของ5ประเทศเพื่อนบ้านนะครับประชากรกว่า257ล้านคนนะอันนี้ยังไม่รวมประเทศจีนตอนกลางแล้วก็ตอนบนนะครับแล้วก็เส้นทางทางบกนะครับเหนือออกนะครับตกใต้นะครับตอนนี้จะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ R3E นะแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ ยังค่อนข้างสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับถึงแม้จะมีโครงการหลายๆโครงการเข้าไปไม่ว่าจะเป็นบ่อแร่ทองคำนะครับแกรนิตอะไรต่างๆแต่ก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับที่กำลังรออยู่อันนี้ก็เป็น big project ถ้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับข้อที่3ความได้เปรียบทางการแข่งขันอย่างที่เรารู้กันนะครับแน่ๆเลยคือลาวเป็นเมืองที่สงบปลอดในเรื่องของการเมืองมีปัญหาการเมืองเขาไม่มีปัญหาฉะนั้นการเมืองเขาค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพมากนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ GSP นะครับของประเทศด้อยพัฒนานะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ตัวนี้เยอะมากซึ่งกำลังรอคนไทยนะครับเข้าไปใช้สิทธิ์ของเขาอยู่อันสุดท้ายประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวเขาจะมีแหล่งการท่องเที่ยวมีแหล่งวัฒนธรรมประวัติศาสตร์มรดกโลกที่หลากหลายนะครับเขามีชนเผ่าถึง49ชนเผ่าคนที่ทำธุรกิจในเรื่องของท่องเที่ยวน่าไปทำมากๆนะครับนโยบายส่งเสริมการลงทุนสปป.ลาวนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ ก็ยังมีอีกตอนนี้กำลังมีกฎหมายหลายๆฉบับกำลังปรับปรุงนะครับเพื่อรองรับ การเข้ามาลงทุนของนักลงทุนนะครับชาวต่างชาตินะฮะแล้วก็โดยเฉพาะไทยที่ติดในหลายๆเรื่องสไลด์ต่อไปเลยครับ ผมจะพูดในเรื่องของเหตุผลที่ควรมาทำธุรกิจที่ประเทศลาวมี5เหตุผล 1ในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมใกล้เคียงกันอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะถ้าเลือกได้นะครับคนลาวบอกเองเลยถ้าเลือกได้ที่จะลงทุนกับนักธุรกิจทั่วโลกเขาขอลงทุนกับคนไทยเป็นอันดับแรก ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไทยไปช้านะครับเขาอาจจะเลือกคนอื่นเหมือนกับเจ้าสาวรอเจ้าบ่าวถ้าไปช้าเขาเลือกคนอื่น ตัวต่อมาเนี่ยก็คือทำเลที่ตั้งอย่างที่บอกไว้นะครับว่าติดอยู่5ประเทศนะครับ ตัวต่อมาผ่านเข้าไปค่าแรงต่ำตอนนี้อยู่ที่170 บาทต่อวันนะครับแล้วก็เขามีสิทธิพิเศษในเรื่องของ GSP นะครับแล้วตัวเอกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ด้านชีวภาพด้านพลังงานที่ลาวนี่มีความหลากหลายทางธรรมชาติเนี่ย สูงมากฉะนั้นน่าสนใจ ตัวต่อมาเนี่ยคนลาวเนี่ยนิยมสินค้าของคนไทยถ้าเป็น Made in Thailand มั่นใจมากๆนะครับ รวมถึงคนในอาเซียนผมพูดรวมถึงคนในอาเซียนแล้วกันนะครับถ้าเป็น Made in Thailand คนลาวมีค่านิยมนะครับที่เหมือนคนไทยในสมัยก่อนคือ ไม่สนใจถ้าเป็น Made in Thailand ก็อาจจะสนใจน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็น Made in USA Made in Japan ให้ความสำคัญสูงยอมรับตรงนั้นเหมือนกันครับคนลาวนะครับเลือกได้ก็จะเลือกสินค้าไทยมาเป็นอันดับแรกแล้วก็คนลาวส่วนใหญ่อ่านภาษาไทยออก ตัวต่อมาเนี่ยมีร้านค้าปลีกรองรับตอนนี้มีมินิบิ๊กซีเข้าไปแล้วเนาะร่วมมือกับเอ็มพอยต์มาร์ท เซเว่นอีเลฟเว่นกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้แล้วครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วแล้วยังมีห้างอีกหลายๆห้างแล้วก็ร้านค้าปลีกอีกหลายๆร้านที่รองรับในการนำสินค้าเข้าไป ตลาดเป้าหมายนะครับไม่เพียงแต่เฉพาะแต่คนลาวนะถ้าเราสินค้าไปขายยังเป็นกลุ่มคนต่างชาติที่เข้าไปทำธุรกิจที่ประเทศลาว โอเค ทีนี้ผมจะพูดในเรื่องของโอกาสทองที่น่าสนใจที่เราน่าจะไปลงทุนกันนะครับที่เรามองเห็นนะ หนึ่งสินค้าอุปโภคบริโภค ควรไปนะครับควรไปที่ลาวทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับโดยเฉพาะ ถ้าเรา ไม่มีตัวแทน เราไปหา trader ที่ลาวเยอะมากถ้าเราต้องการที่จะไป ประเทศเพื่อนบ้านไป จีนเราก็ขึ้นไปทางเหนือแขวงในประเทศลาวในสปป.ลาวในทางเหนือพูดจีนได้ครับ ถ้าเราต้องการออกไปทางเวียดนาม แขวงที่ติดกับเวียดนามพูดเวียดนามได้ครับลงใต้กับกัมพูชาพูดกัมพูชาได้ ท่านจะเอาอะไรอีกถูกไหมฮะท่านฝากเทรดเพียงแต่ว่าเข้าให้ถูกทางถูกที่ถูกช่องถูกเวลาแค่นั้นนะครับตัวต่อมาธุรกิจต่อมาคือท่องเที่ยวน่าทำมากๆนะครับผมยกตัวอย่างตอนนี้ผมกำลังทำให้กับ partner คนหนึ่งนะครับจะไปทำที่เมืองปากลายก็คือแขวงไซยบุรี ฝั่งตรงข้ามเมืองปากลายเป็นที่ไหนท่านรู้ไหมฮะของประเทศไทยเชียงคาน ปากลายกับเชียงคานตรงข้ามกันผมกำลังดิวระหว่างปากลายกับเชียงคานให้ทำธุรกิจท่องเที่ยวส่งต่อกัน ต่างชาติมาปากลายข้ามมาเชียงคานต่างชาติมาเชียงคานข้ามปากลายนี่ฮะนี่คือความร่วมมือในการท่องเที่ยว นะครับที่มีอยู่ท่านสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปที่นี่ได้หมดเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่นั้นเองหรือท่านจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของระบบโซเชียลมีเดียท่องเที่ยวเขียนแอปได้หมดธุรกิจเกี่ยวข้อง ตัวต่อมาในเรื่องของเกษตรกรรมนะครับดินอุดมสมบูรณ์มากๆภาคเหนือปลูกอะไรก็ขึ้นผักเมืองหนาวได้หมดภาคใต้กาแฟโบลิเวนดังที่สุดได้รับรางวัลเหรียญทองของทางยุโรปนะครับแล้วลาวก็มี GI แล้วนะครับเขาเพิ่งมีการประชุมออกมานะครับเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนเขามี GI โลกแล้วสามารถสร้างมูลค่าทางการตลาดได้นะครับตัวต่อมาตัวที่ 4 ธุรกิจ Real Estate นะครับน่าไปทำที่นั่นเขายังเป็นบ้านๆแบบ โพสต์บ้านๆขายบ้านเขายังไม่มีระบบยังไม่มีอะไรที่มารองรับชัดเจนนะครับน่าทำนะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์น่าไปนะครับ ตัวสุดท้าย โน้ตฮาว คนลาวต้องการโน้ตฮาวคนลาวมีวัตถุดิบคนลาวมีที่มีทางอุดมสมบูรณ์พร้อมมีสิ่งที่ท่านต้องการที่จะส่งไปต่างประเทศได้ขอให้ท่านไปหา partner แล้วเอาโน้ตฮาวให้เขานะครับมีเยอะมากตัวนี้ก็จะเป็น5ตัวที่น่าไปอ่ะสไลด์ต่อมาเลยครับ ท่านเห็นอะไรครับ เห็นอะไรไหม
แผนที่ไหมคะขอบเขต
ครับแผนที่ครับ มากกว่าแผนที่มีอะไรนะครับ อ่ะคลิกต่อมาครับ
ชื่อเมืองต่างๆ
ชื่อเมืองต่างๆมีอะไรไหมครับ ไม่ติดทะเลเลยครับมีอะไรไหมครับไปต่อครับ คลิกต่อได้เลยครับ เห็นอะไรบ้างยังครับคลิกต่อเลยครับ คลิกต่อเลยครับ เห็นอะไรบ้างยังครับ
มีชายแดนติดกับหลายๆประเทศนะคะ
เห็นยังครับนั่นแหละ ท่านจะไปต่อแบบนี้ไหม นะฮะ สไลด์ต่อมาเลยครับผมกำลังจะบอกอย่างนี้ ผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้าลาวท่านพอรู้กันแล้วเนาะจีนลาวเนาะตอนนี้เขามีในเรื่องของระบบการขนส่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีการพัฒนาเยอะแล้วนะช่วงโควิดนะครับเขาไม่หยุดพัฒนาประเทศ ประเทศจีนเข้ามาก่อสร้างทางรถไฟฟ้าหามรุ่งหามค่ำเลยนะทะลุอุโมงค์นะครับข้ามสะพานนะครับแม่น้ำโขงตอนนี้กว่าผมว่าน่าประมาณสัก 80% แล้วนะครับที่ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเกือบถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าทางด่วนเนี่ยเขาก็เปิดแล้ว เปิดแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับทางด่วนนครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงเห็นไหมครับแล้วเขากำลังจะมีการเชื่อมลงใต้อีกออกจำปาสักทะลุออกกัมพูชา ทั้งทางด่วนแล้วก็ทางรถไฟเนี่ยกำลังเชื่อมหมดเลยยุทธศาสตร์ ผมจะไม่บอกว่ายุทธศาสตร์โลกไม่บอกยุทธศาสตร์ชาติเป็นยุทธศาสตร์โลกแล้วกันนะครับ ท่านเห็นความสำคัญหรือยัง นะ แล้วถ้าทางรถไฟ เสร็จในปีหน้าเขาวางแผนกันครับเปิดวันที่2วันนี้ในปีหน้าเป็นวันเปิดรถไฟฟ้าลาวจีน ถ้าโควิดเริ่มเบาลง อะไรจะเกิดขึ้นครับ คนจากประเทศจีน ลงมาท่องเที่ยวแน่ นะครับท่านจะให้สปป.ลาวเป็นคู่ค้าท่านหรือเป็นคู่แข่งท่านครับ นะ ผมชี้ให้ท่านเห็น <coughs> โอเคก็ของผมก็มีประมาณนี้นะครับที่จะมาบอกเล่ากันนะครับขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นทั้งแนวโน้มในอนาคตรวมไปถึงช่องทางทางธุรกิจนะคะที่นักธุรกิจไทยเองเนี่ยไม่ว่าธุรกิจของท่านจะเป็นประเภทไหนก็สามารถที่จะลงทุนได้ในประเทศลาวด้วยนะคะเพราะว่าโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมีมากมายเหลือเกินอยู่ที่ท่านแล้วว่าจะเลือกช่องทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาด้วยใช่ไหมคะคุณณวัฒน์ ฝากไว้ด้วยนะคะกับนักธุรกิจไทยทุกท่านนะคะ
ระหว่างรอสไลด์ผมจะมีสถานที่ที่อยู่ติดต่อท่านติดต่อได้เลยนะครับอย่างนี้ครับที่สปป.ลาวเนี่ยท่านสามารถติดต่อได้3หน่วยงาน ถ้าเป็นหน่วยงานของ ภาครัฐของเราเนี่ย นะครับก็จะเป็นกระทรวงแผนการลงทุนสปป.ลาว อันนี้เลยนะครับถ้า ของที่ไทยท่านก็ไปที่สถานทูตนะครับไปคุยข้อมูลรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลง เมื่อกี้ที่เมื่อสักครู่ที่ผมได้บอกไว้ว่า ท่านเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับท่านไปที่สภาธุรกิจไทยลาวที่สมาคมนักธุรกิจไทยเลยนะครับที่นั่นจะมีเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแล้วท่านคุยกับทางสำนักกฎหมายท่านจะเคลียร์กว่าคุยกับคนสปป.ลาว สไลด์นี้นะครับ ท่าน contact ถามมาได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับก็จะเป็นของผมจะเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของคุยเกี่ยวกับเรื่องของทางลาวก็ทางนี้นะครับแล้วก็จะมีCAPA นะครับ CAPA ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของธุรกิจในอาเซียนจีนลาวนะครับท่านก็ติดต่อผ่านไปทางนี้นะฮะขอบคุณฮะ